นี่ชีวิต
ชีวิตช่างทีและช่างรุนช่างก่อนะครับ
ช่างซ่อมครับ หน้าดำคล้ำเครียด
กลางทุ่งนานะครับ
อีกหน่อยก็หนวดงอกครับ <laughs> อันงุนงอกเลยครับ อันนี้
อันนี้แผนกถือนะครับ
อาการนี้คือน้ำมันขึ้นไม่ทันครับ ทำความสะอาดน้ำมันครับ
ตกลงไปนะครับหนึ่งก้อน
ต้องถอดกล้องออกมา นี่ลื้อมาหมดเลย ลื้อหมดเลยป่ะ โมดิฟายมาเลยเนี่ย ไม่เกินอันนั้นแต่ว่า
ลูกยางมันบ่
เป็นตาล่างแต่ว่า
แม่นลูกยางมันบ่เข้าต้องรื้อมันดีๆ
ไม่เอาพามาจากกันเนาะ
รักษาความสกปรก
แม่คือมาทางนี้เหรอทีนี้ สกปรกมาทางนี้สะอาดไปทางนู้นยังไงดอกเนี่ย มันคือสะอาดกว่ากูเลย เอาให้รักษาความสะอาดครับ
หลังจากที่
มึงดูไว้ได้ช่างรุ่นวิธีการซ่อม
ดูแล้วกูเห็นในไมโครแล้วเขาว่าตัวเดียวกัน รื้อได้แต่ประกอบไม่ได้ครับ จำไม่ได้ครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
นะครับเอาน็อตออก
แต่ไม่ขีดินหลายเลย
งานเขามันเนี่ยงานเขาไอ้มูนั่น อู้แข็งมันนี่บัว
อย่าเยอะมันจะหัก จับเฉียงไว้
นี่นะ มันหักไงเนี่ย
กูว่าแต่หนวดกูงอกหนวดกรอบกูงอกเนาะ
เนี่ยมึงก็ให้กูตีมึงได้ยังไง โอ้ยนี่
หนวดงอกเสียนี่แหละโอ้ แตกต่าง
ครับ นี่ถอดรื้อทั้งระบบครับ
ถ้าเราได้น้ำมันล้างจะดีอู้นกอกวางไปทั่วเลย
โดนหายกันเนาะ
เลี้ยงไว้อยู่ นี่ครับสองตัวแล้วยึดน็อตแล้วก็มีน้ำมันออกน้ำมันเข้า ก็กองนี้เขาไว้ดักน้ำครับ ดักสิ่งสกปรก
แล้วคุณถอดเพื่ออะไรเนี่ย
ก็ผ้าก็คือกางเกงครับ ใครมีสักตัวก็บริจาคมาทาง YouTube ได้นะครับนี่ไม่ว่ากันครับเอารีวาย501ครับ
เอาอะไรกัน
เสือ
เอาชิดใส่หลัง
โอ้มันขี้โหดโพด
เอาเลย
เช่นเก่งดีกว่าดอกเฮ้ย
ปานก่อนตัวยกบาทนี่
นี่นะ โอ้หายซื้อยังเขียดเลยเนี่ย
เอาเสื้อกูนี่เช็ดมือ
โอ้เสียงงามๆเขาเห็น
มันดูจะเก่งมีห่อซะด้วย
เราเอามาทำความสะอาดครับใส่บูท ใส่ ลูกยางเข้าไปครับ อย่าทำแบบนี้นะครับอย่าเลียนแบบนะครับไม่ค่อยดีอะไรมันจะสกปรกกว่าเดิมครับ
เกี่ยวบนหัวมันตัวเอา
ครับเสร็จแล้วก็ จับมาทั้งยวงเลยครับควมบุ๊บ
นั่นลูกยางเด้งแล้ว
สั่นละครังครับมองมึงมองมึง หมุนดากครับจึกจึกจึกเข้าไป อันนี้กองนี้ไว้สำหรับกองน้ำมันสิ่งสกปรกแล้วก็น้ำนะครับ ถ้ารถวูบสตาร์ทไม่ติดเราก็สามารถถอดออกมาดูได้ครับ นี่ครับ
ตัวเดียวกันกับแมคโครเลย
เป็นอีซู15แรงนะครับของ รถบรรทุก6ล้อ ดำดินนะครับ มีเสียงกระซิบกระซาบบอกว่าอีหยังไม่รู้ครับไม่ต้องยินครับไม่ได้ยินไม่เป็นไรครับ
แหวนตัวนี้มันเป็นแหวนของ
นี่ครับผมใส่น็อตไป2ตัวครับ นี่สอนแบบละเอียดเลยครับช่างพิษนะครับก็ใครซ่อมไม่ได้หรือว่ามีปัญหาเรื่องรถ ก็ช่างพิษลำใบมาดนะครับ
ช่างดุลกระเป๋ากระถาแล้วนะครับ
ในที่เราทำได้เราก็จะทำให้
รถไม่ติดรถอยู่กลางทุ่งนาท้องทุ่งตรงไหนก็โทรเรียกได้ครับ จะไปดูให้ครับ
ดู
ไม่แพงครับค่าช่างไม่แพงอยู่ที่ระยะทางและ อะไรนี่ครับ
เนี่ยเจ้าของ
ครับขันอย่าแน่นมากครับเดี๋ยวหลวมเดี๋ยวไม่หลุดออกยากครับ
ซื้อสะอาดใส่ตัวไหนพี่
ใช่ตรงไหน มันแหวนสองตัวดิ
ใจ
เก่งเขา
คิดกินกูได้ละกูเสียสละให้
น่ะ โอ้ยเป็นพ่อเสียสละแต่ว่า <laughs>
อันนั้นพัดแมคโครทำไมเป็นแหวนพลาสติกวะเป็นยังไงเป็นแหวนอย่างนี้
นี่เอามีข้อสงสัยถามอ่ะแมคโครไม่เป็นแหวนพลาสติกอันนี้ไม่เป็นแหวนทองเหลือง
แหวนทองแหวนอลูมิเนียม
ปีเนียม ช่างพีทตอบว่า ตอนนี้พวกเรารอคำตอบอยู่ครับมันทำไมใช้ไม่เหมือนกันพลาสติกกับปีเนียมต่างกันตรงไหน
พลาสติกก็คือพลาสติกครับผม
<laughs> อันนี้เป็นความลับครับบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้มันเป็นสูตรของช่างครับ
ของแท้ของปลอม
จะเอาไปใส่ แมคโครไม่ได้ครับอันทองแดงทอง มีเนียมนี่ครับมันผิดสูตรนะครับต้องใส่
ปิดสต็อปไปก่อนใส่น็อตไว้เขา
ครับ ไม่เข้าก็อย่าฝืนนะครับเดี๋ยวโกงกันครับ
โฟมเกลียวนะโฟมเกลียวเกลียวโฟม
ตอนนี้ก็มีลูกค้ารออยู่ด้านหลังเรานะครับ3-4 คนก็ถืออีดาบรอแล้วครับ มันเฮ็ดอีหยังกันอยู่วะ กล้วยกูหิวน้ำมันวะ ไหนเขามายืนทำอะไร ระเวง
ไม่ต้องกลัวกูบังไว้แล้ว
เสร็จยังเฮ้ยเสร็จยัง
ไม่ใช่อะไรก็มองหาทางวิ่ง
กูนะบังไว้แล้ว
ติดรถหนามันซะนะ
พันมานะกูรับก่อน
เห็นบ่ไอ้รูปก้อนเหรอวะ รูปลำเขาเต็มเต็มเลยทีนี้ เป้ง เนี่ยเสียงฟันโดนหัวมันมีแค่เหรียญน้ำจ่อย
ว่าถ้าดังเป้งยังไม่ใช่โดนหัวแล้วโดนไม่ ถ้าดังจึกหนีแมนอยู่ เงียบกิ๊บน่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวตก
เนี่ยปก
อันนี้คือใส่แบบละเอียดเลยครับมีแหวนทุกตัวนะครับ ช่างรุ่นยังสงสัยอยู่ว่าแหวนอลูมิเนียมกับแหวนยางมันต่างกันยังไงครับ
จังที่ว่ามันหาซื้อง่ายซื้อยาก
หายใจลำบากขัดข้องอยู่ในใจครับ อันนี้ ไม่สามารถอธิบายได้เป็นคำบอกนะครับต้องดูในสายตาวิเคราะห์เอง
เราไปจับซื้อไหนได้เราก็เอาอันนั้น
โอเคครับ สว่างไหมช่างรุ่น เรามีไหนเราก็ใช้นะ
ใช่
ว่าไงหายสงสัยยัง
ทีหลังก็ตัดขวดโพลิสใส่นะครับไม่ต้องหาซื้อ
อ้าว งานเข้าแล้วครับเอาโพลาริสมาใส่แล้วทีนี้
เหตุการณ์
แล้วก็เราจะแยกครับแยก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 ครับ
ยึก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  ใส่ให้หมด
นี่ถ้าน้ำมันหมดเราต้องแยกทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นแต่ปองผมครับเพราะว่ามีตังค์ซื้อน้ำมันใส่ครับหมดแล้วก็จอด แล้วก็ไปซื้อมาใส่ใหม่ เป็นสูตรของผมเลยครับ ครับช่างพีททำกันมาตั้งแต่2
ทำมันกันในตัว
ปีที่แล้วครับป่านนี้ยังไม่เลิกทำอีก นี่ครับยกแยกนะครับน้ำออกครับน้ำแตก น้ำมันครับ นี่ครับพอน้ำมันออกมาแล้วก็ปิดแล้วก็แยกต่อนะครับแยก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  เนี่ยครับ แล้วก็เปิดครับ เปิดให้น้ำมันออก นี่เพื่อนทำให้เป็นทำตามเลยครับเพื่อนครับ ไม่ยากครับไม่ยาก นี่ครับแยกไปเรื่อยจนน้ำมันมันออกครับ รู้สึกว่าเหนื่อยครับ
รู้สึกว่าหอบ
ช่างดุนช่วยหน่อยนะ
หอบแล้วก็เลย
ออกแล้วครับออกแล้วครับน้ำใสเจาะเลยครับนี่ครับพุ่งออกมานะครับเอาฟองออกมาด้วยนะครับเพื่อจะให้ไล่อากาศ นี่ครับไล่อากาศ โอเคหมุนแน่นๆครับ เสร็จแล้วครับผมนี่คือเทคนิคการทำง่าย ของ Isuzu 4 สูบ มีคนอยู่ข้างหลังไหม แล้วก็ ขันน็อต ตรงนี้ออกนะครับเพื่อให้น็อตตรงนั้นออกครับ ตรงนี้นะ ตรงนั้นแหละครับมันอยู่ตรงนั้นแหละน็อต ตรงใกล้ๆตัวเราแยกกันครับให้น้ำมันออกตรงนั้นด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 14 15 นาฬิกา โอเคครับก็พอประมาณนะครับตับตับ ยังไม่พออีกหน่อยหนึ่งครับแจ๊บแจ๊บ เรียบร้อยครับผม เอาครีมไปใส่ที่เดิมครับ
อันนี้
เดี๋ยวกันได้ลูกพี่ ขอหนีบกัน อ้าว ออกมาออกมา ว้า เรียบร้อยแล้ว